สวัสดีครับผม Pocky นะครับวันนี้ผมจะมาแจก ไอ้นี่นะครับผมตัว run สคริปฮะอันนี้ผมอัปเดตให้ใหม่จาก ไอ้คลิปที่บอกว่ามันใช้ไม่ได้อะเออ ไหนวะแป๊บนึงนะ เนี่ยครับ โหลดมาเลยฮะโหลดมาลิงก์ใต้คลิปนะครับผม ผมมา test กับแบบนี้แล้วกัน สคริปต์ใช้อันเดิมนะผมจะใช้อันเดิมขี้เกียจหา โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์เลยครับผม แล้วก็เปิดมา กดคลิกขวา Run Admin นะครับ กด Inject เลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้จะนานหน่อยครับ Inject ครั้งแรก รอนิดนึงติดแล้วครับผม วางสคริปต์ไปเลย แป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึง <coughs> อ่ะมาต่อครับผม ให้กด execute เลยนะฮะเดี๋ยว อ่า นี่นะครับติดปกตินะ ใช้ได้นะครับปกติ ผมอัปเดตให้ใหม่แล้วนะครับผม ลองไปใช้กันได้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe คนละไลค์คนละแชร์นะครับผม เจอกันครับ